เลือกยังไงบ้าง
ก็ อย่างแรกนะครับก็เรื่องของการใช้สอย
อืม
นะครับเรื่องของการแบ่งสัดส่วนของห้องนะครับของตัวคอนโดว่าอาจจะมีห้องนอนมีส่วนที่เป็นห้องน้ำมีส่วนห้องนั่งเล่น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คอนโด มันคือที่พักผ่อนนะครับ แล้วก็จริงๆผมก็อยากให้มันรู้สึกว่ามันใช้สอยได้สะดวกสบายที่สุด
อืม
แล้วเวลาเราได้มาอยู่เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เพื่อจะแบบเริ่มต้นไปทำงานในเช้าวันใหม่ ซึ่งแบบเต็มอิ่มมากที่สุด ซึ่งผมก็เห็นแล้วว่าห้องตัวอย่างก็ สวยสวยงามกำลังพอดีพอดีกับราคาน่ารักด้วยนะครับก็คิดว่าคงจะ
ครับ อ่า
ขายหมดเร็วๆนี้นะครับพี่
ครับ สำหรับการสร้างคอนโดนะครับสมัยเดี๋ยวนี้เนี่ยสร้างคอนโดกันเร็วมากเลย
ครับ
1 ปีเนี่ยสร้างกันเสร็จหมด
ครับ
ครับการสร้างคอนโดที่รวดเร็วแบบนี้เนี่ยหรือจะทำให้วัสดุหรือว่าความแข็งแรงมันไม่แข็งแรงหรือเปล่า
อ๋อไม่เลยครับผม
นะฮะ
คือทุกคนอาจจะสังเกตเมื่อก่อนที่เราเห็นก็จะเป็น อิฐบล็อกหรืออิฐแดงในการก่อสร้างซึ่งต้องใช้แรงงานคนนะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างเนี่ยนานมาก
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยสร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ยเป็นเดือนๆนะครับหลายเดือนพอสมควรกว่าจะเสร็จแต่ละห้องแต่ละห้องนะครับปัจจุบันเนี่ย เทคโนโลยีต่างๆในการสร้างบ้านอุปกรณ์ต่างๆนะครับวัสดุต่างๆที่ใช้ในการสร้างบ้านสร้างคอนโดหรือแม้แต่สร้างถนนต่างๆที่เกี่ยวกับการสร้างเนี่ย
อืม
ง่ายมากขึ้นเพราะมันสำเร็จมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว
อืม
สำเร็จเป็นกำแพงสำเร็จนะครับเป็นแผ่นมาเลยนะครับ
ยกมาประกอบเลย
ครับถูกต้องครับเป็นพื้นสำเร็จเป็นคานสำเร็จทุกอย่างคือเป็นสำเร็จหมดเพื่อให้ ระยะเวลาในการก่อสร้างเร็วขึ้นเป็นการแข่งขัน ก็คือยิ่งถ้าเราได้สร้างเสร็จเร็วเมื่อไหร่เราก็จะเสียค่าแรงของคนงานน้อยลง
ซึ่งการสร้างแบบนี้มาเนี่ยความแข็งแรงจริงๆมากกว่าด้วยนะ
นะครับ มากกว่าด้วยซ้ำ
มากกว่ามานั่งสร้างกันที่หน้าไซต์งานด้วย
มากกว่า มากกว่าด้วยซ้ำมากกว่าด้วยซ้ำคือบางคนคิดว่าเอ๊ะ
เออ
เห็นแบบบางทีบางคอนโดแบบขับรถผ่านเมื่อเดือนที่แล้ว
อืม
เดือนผ่านมามองไปดูเฮ้ย
เสร็จเรียบร้อย
8 ชั้นแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอซึ่งจริงๆส่วนที่นานสุดนะครับก็คือส่วนของฐานราก
ใช่
เราจะเห็นว่าเนี่ยช่วงแรกที่เราที่ยังไม่เห็นเนี่ยก็คือเราทำฐานรากกันอยู่แต่ช่วงพอฐานรากเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ครับ หลังจากนั้นง่ายละ
ถูกต้องถ้าฐานดีแป๊บเดียวครับปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นไปเสร็จสวยงามแล้วก็แข็งแรงนะครับแล้วก็คืออยู่อย่างสบายใจนะครับคือบางคนคิดว่าทำไมสร้างเร็วจังจะปลอดภัยหรือเปล่า
ครับ ครับ
ยืนยันจากวิศวกรโยธานะครับ
โอ้โห
อีกนิดเดียวจะได้เกียรตินิยม <laughs> ดันก็เข้าวงการบันเทิงซะก่อนอีกนิดเดียวเองครับ
<laughs> อา อืม
ครับผมก็ปลอดภัยแน่นอนครับ
การเลือกซื้อคอนโดนะตอนนี้ถ้าสมมติคุณเวียจะเลือกซื้อคอนโดสักแห่งหนึ่งเนี่ยตอนนี้ดูอะไรเป็นหลักบ้าง
ก็ อย่างแรกนะครับด้วยอย่าง การที่เราอยู่กรุงเทพนะครับเรื่องของการเดินทางการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ย มันต้องมีการแข่งขันนิดนึงนะครับแล้วก็เวลาของพวกเราเนี่ยมันก็ เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกคอนโดที่สามารถลดเวลาในการใช้ชีวิตเราได้ง่ายและรวดเร็วมากขึ้นเนี่ยก็จะดีอย่างเช่นอาจจะอยู่ใกล้กับ ถนนใหญ่อย่างเงี้ยติดถนนใหญ่นะครับหรือว่า อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าซึ่งสามารถเดินไปหาซื้ออะไรได้ง่ายๆหรืออยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าในอนาคตซึ่งก็กำลังจะมานะครับ เดินทางไปมาสะดวกนะครับมีที่จอดรถนู่นนี่นั่นส่วนกลางต่างๆที่รองรับในการใช้สอยในคอนโดได้นะครับก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือผมชอบที่นี่อย่างหนึ่งคือผมเป็นคนที่ไม่ได้ชอบคอนโดสูงมากๆผมรู้สึกว่าคอนโดประมาณสัก
อ่า
7-8 ชั้นเนี่ย มันกำลังดีมันเหมือนบ้าน
มันมีความเป็นส่วนตัว
มันมีความเป็นส่วนตัวมากกว่า
ชั้นหนึ่งไม่ต้องเยอะเพราะถ้าชั้นหนึ่งเยอะนี่คนเดินไปเดินมาผ่านหน้าห้องเยอะแยะ
ใช่ครับ ใช่เนี่ยผมว่าบางที อันเนี้ยสำคัญเพราะจริงๆผมมีคอนโดอยู่เหมือนกัน
เออ
ผมเลยเลือกซื้อคอนโดที่อย่างเงี้ยส่วนตัวเพราะว่าบางทีเราต้องการพักผ่อน
ครับ
ก็ คิดว่าคิรินน่าจะตอบโจทย์นะครับถ้าไม่ตอบโจทย์คงไม่หมดไปหลายเฟสแล้ว
ใช่ <laughs>
ครับผม
เรียกได้ว่านะคะสองวิศวกรคุยกันนี่สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะคะหลายๆคนก็ได้ความรู้กันไปแล้วนะคะว่าเอ๊ะโครงการนะคะคิรินคอนโดของเราเนี่ย
ครับ